สวัสดีครับ มากินตำบักถั่วนำกันครับ วันนี้เราได้ย่างหูหมูนะครับ แล้วก็ตำบักถั่ว แซ่บๆ โอ้ย หนักครก <laughs> พู้น ฝูงบินต่ำ ว่าแต่เทลงจาน มาวนล่ะ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ เก้งน้อยหิวแฮงมื้อนี้ บ่ทันได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงควบกัน เหง้าใหญ่แฮง คะน้า กินยอดดีกว่า โอ้ ทีเด็ดก็อยู่หม่องนี้แหละ หม่องกรอบๆ ครับ โอ้ แมงวันมาหลายแท้ หลายเลย ยามแมงวันบ่ยามนี่ คือหลายแท้ ม้วนผักแล้วก็คุ้ย สลัดสดๆ ของคุณแม่ ปลูกไว้ นี่ ใบผักคะน้านี่มันพันธุ์หยังครับพี่น้อง มีอันนี้ขึ้นมานำนี่ นี่นะ ไผฮู้นะครับ มีจะงอยขึ้นมา ใบใหญ่ๆ นี่อ่อนเลยครับ บ่ได้แก่เด้ บ่มีขมเลย น้ำตำเฮาเข้มข้นบ่ น้ำปูร้าพาแซ่บครับ ผู้ใดสนใจไปช่องบ่าวแดงแซ่บนัวเด้อ ช่องพี่หมวยพากินพาแซ่บครับ อร่อยลงตัว หน่อใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ต้นคะน้า หวานๆ แกะไอ้เปลือกต้นหนาๆ เพิ่นออก นี่ แกะออกครับ เหลือแต่หม่องอ่อนๆ จั่งพอเขาเอาไปกินกับหมูมะนาว เอาน้ำจิ้มราด กินกับผักคะน้ากรอบๆ นะ หมูมะนาวอร่อยเด้ เมนูกับแกล้มคือกัน โอ้ โอ้ โอ้ย แซ่บ <coughs> อยู่จึกครับ <coughs> คำโป่มคำใหญ่ นี่แหละ เมนูคึดอยาก คึดมาหลายมื้อแล้ว เอามาสู่พี่ต่อน้องได้เบิ่งได้คึดอยากนำกันนะครับผม สิได้จากลาพี่น้องไปแล้วเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยนำหน่อยเด้อครับ ทุกการติดตามทุกการรับชมเลย พ้อกันใหม่เมนูหน้า เป็นเมนูใดก็รอติดตามเบิ่งเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ